ที่เราคัดออกมาเนี่ยมัน
สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายติ๋มสิพามาย่างตลาดนัดหนองวัวซอเด้อจ้า
อันนี้เนื้อบาง
อันนี้จะเป็นบักขามหวาน
กินแล้วไม่ติดฟัน อันนี้เนื้อจะเยอะ อันนี้เนื้อเยอะค่ะ
ขามหวาน
ครับผม มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับผมก็ไม่หรอกต้องเสียหรอก สดจากไร่กันเลยครับมะขามหวานเพชรบูรณ์นะพี่นะซื้อก้อนได้กินก้อนซื้อหลายได้กินหลาย
ไส้กรอก50 บาท
หวานหวานกันเลยจ้านะครับ
สุกแล้ว
นี่1 กิโลจ้า80 บาท
ใส่กรอกอันไหนจ้ะ หมูบ่ค่ะ
หวานหวานกันเลยจ้าสดจากไร่กันเลยนะครับขอบคุณ
หมูบ่
หมูครับหมูข้าวกับหมูวุ้นเส้นค่ะ
ครับ
อ๋อ
โลนึงนะครับ
เอา
หวานหวานกันเลยครับนะ
ในหมูวุ้นเส้นสุกหรือยัง
ซื้อก้อนได้กินก้อนซื้อหลายได้กินหลาย
โอเค
นะครับ มะขามหวานเพชรบูรณ์ไม่เคยขายถูกกว่านี้นะพี่นะ
เอาสองไม้นะจ๊ะ
วันนี้เราขายถูกเพราะว่างานมะขามหวานคนยกเลิก
อย่างไม้
นะครับงานกาชาดก็ไม่มีนะครับปีนี้นะเราก็เลยขายถูกๆเพราะว่าเราคนสวนมาขาย
น้ำจิ้มราด
ถ้าถูกกว่านี้เราก็ไม่เหลือนะพี่นะ
จ้ะ
บอกกันตามตรง ขอบคุณครับผมขอบคุณนะพี่นะ ขอบคุณครับหวานหวานกันเลยจ้ะ จ้ะ อันไหนมันแซ่บนี่แหละครับนี่แหละครับ ครับ
อืม
ครับอันนี้เนื้อลายก็กันครับ
จ้ะ
ครับผมชิมได้จ้ะ สดจากไร่กันเลย
จ้า
นะ ชิมได้เลยรับประกันอันนี้แถมนะครับเด้อ หวานหวานกันเลยจ้า ผมแถมไปเล็กน้อยแต่ว่าให้ผมลดราคาให้ผมก็เหลือแล้วนะ อันนี้นี่เฮิมน้ำมันที่ดีเลย แต่ว่าเฮิมก็มาแซ่บนะมะขามผมตัดไม่นี่คือมั่นใจว่าเป็นมะขามสดจากไร่จริงๆนะ เฮิมนะหากินยากนี่ใหญ่ นะคือว่าจังดีนะผมมะขามสดจากไร่ นะเป็นสวนมาขายเองเลยนะเพราะตัวกัน เลือกกองพุ่นครับ120จากนี้ไปเลือกได้จากนี้ตัดร่วมนะครับเพราะว่าเบอร์เนี่ยมันเป็นเบอร์ใหญ่เบอร์เล็กครับพี่ใหญ่พี่จะเลือกสี่พี่บอกเลยแบบนี้ มี120ฮะ บอครับปริพันธ์สีทองครับอันนี้แพงกว่าเลย120เลยอันนี้80สีทองกับหวานด้วยกัน สีทองคอกับไม่มีนี่ผมมันไม่หน่อยผมเลยว่าเลยนี่
ดอกไม้คือมางามแท้
สีทองคอนี่ อันนี้คือกองนี่ ทุกนี่80ทุกนี่ขอร่วมเนี่ย60อันนี้ขอประกาย แกเอาทิ้งเลยครับเพราะได้ให้เลือกได้กองนี่เลือกได้กองคุณ
ก้อนเท่าไหร่ค่ะ
มีก่อนละ5 บาท10 บาทจ้ะ
คันน้อยน้อยกว่านี้ที่เลือกผมติดขายให้ด้วย
ใส่ เข้มบ่จ้ะ
เห็นใจคนสวนครับ
ก้อนเท่าไหร่ค่ะส้มนั้น
ที่มันเลือกเอาได้กองคอเนี่ยผมก็แบนเลยครับ
อันนี้10 บาทจ้ะนี่5 บาท
อ๋อ
ผมเลือกกองเง่คุณผมคัดคุณ
เอา10 บาทเนี่ยจ้ะยักสองก้อน
โลนึง
เอาใส่ได้จ้ะมีเข้มกับหวานมีหมูกับถั่วเหลืองจ้ะ
ผมก็ตัวเลยครับผมขายของ
เอาหมูค่ะ
รับประกันความหวานเลยครับผม
จ้ะ
แต่เมื่อได้ยกแกมากินเอามาเลยเพราะว่าผมที่เขา แถมได้ครับเรื่องแถมได้อยู่แล้ว
ใส่เข้มมาจ้ะ
ราคาพอดีผมลดไม่ไหว
โอเคจ้า
ขายถูกแล้วนี่80
ค่ะ
บาทจ้ะ หวานหวานกันเลยครับ
ซาลาเปา
มันหวานทุกของครับมะขามหวานไม่ว่าหวานไปหาหมอเลยนะ ไปหาหมอผมไปให้เป็นโควิดรับประกันเลยครับเนี่ยใครชิมแล้วบอกว่าไม่หวานเนี่ยไปหาหมอเลย
ของเล่นเด็กน้อย
นี่คือสดจากไร่จริงๆจ้ะ อันนี้คือผมรับประกันนะที่มะขามหวานนี่รับประกันเลยนะครับสดจากไร่จริงๆนะ60กว่าหวานด้วยกัน80หวานกว่า ก็ตัวกัน ราคาตามคุณภาพ นะอันนี้1 กิโลจาก80 บาท อันนี้สีทองนี่ซึ่งถูกป้ายไหมนี่ มะขามตัดมาใหม่ครับผมถึงเฮิมน้ำ มันก็ทุกคนไหน มันก็เฮิมก็ต้องแหละ อันนี้หวานแห้งเนี่ยนี่ต้นเนี่ยมะขามเนี่ยตัว เนื้อเต็ม กินไปเลยเนื้อเป็นเนื้อทราย
ลูกชิ้นปิ้ง
มะขามตัดมาใหม่ครับเมื่อที่เฮิมนั่นแหละ ครับผม จ้า
แรงเรื่องหยัง
ครับผมโอ้ดีจังเลย
ฮะ โอ้ยสวยสิสวยสิงานบ้านเนี้ยเด้อ
ได้ ครับผม ได้ปะครับ
อะไรเนาะ
อันนี้อีหยังจ้าเนี่ย
คนปลาเข็ง
อ๋อป่นปลาเข็งถุงเท่าไหร่จ้ะ
ถุงละ20
อ๋อ มีผักมีผักลวกพร้อม
มีผักพร้อมมีแตงลวกอันบักแค่
อ๋อ อาจารย์เอาถุงหนึ่ง
บางเนื้อหลายป้ายเขาแซ่บ
อันข้าวกี้
มันคือตาเอา
<laughs>
แหลม
กีกับว่าท่านไหน
อาจ้ะ
สดจากไร่
20 บาทป่ะจ้ะ
ขอบคุณครับผมหวานหวานกันเลยจ้า
จ้ะ ซุปหน่อไม้ส้มก็เป็นตาแซ่บเนาะ
ไม่สมแม่เอาใส่ถุงนี่ก็ได้จ้ะ
อันนี้ แหละรอบรองกันเลยพักเนื้อหลาย
อันข้าวกี้
10 บาท
109 80
ข้าวกี้ก็เป็นตาแซ่บ
งามผู้ละเขาดูงามก็ได้ อันนี้3 กล่องในราคาเดียวกันลดกันได้ครับ อันนี้ประกันไว้
หัวหอม พริก
เป็นน้ำแม่นบ่
อ่าอันนี้บักม่วง อืม <laughs> จ้ะ บักขามหวาน ขามหวาน กระเป๋า นี่
ซื้อเค้กให้แล้ว โอ้ย อิหยังวะ
ที่นอนปลอกหมอนครับ
ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่เข้ามารับชม ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า